มาติดตามนโยบายการขับเคลื่อนของรัฐบาลนะคะ แบบว่าเข้าถึงพี่น้องประชาชนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วมเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งท่านนายกลงพื้นที่ทั้งสองพื้นที่นะคะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเร่ง จ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน ขณะที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ ก็เรียกร้องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ที่จังหวัดอ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา โดยกล่าวขออภัยพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องเผชิญความยากลำบากค่ะ พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางในการบริหารจัดการสถานการณ์ให้ดีที่สุด ปัญหาน้ำท่วมถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซากแล้วก็สร้างความทุกข์เรื้อรังให้กับประชาชน รัฐบาลนะคะ ก็ฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านมาโดยตลอด แล้วก็พยายามนะคะ เร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และขณะเดียวกันก็ขอบคุณชาวนาชาวไร่ที่ยอมเสียสละพื้นที่ทำกินให้เป็นที่รับน้ำสำหรับเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมนะคะ นอกจากจะได้รับการช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยก็จะมีการดูแลเป็นรายเดือนค่ะ และจะเร่งอนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยเหลือลดความเดือดร้อน แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะประชุมเร่งด่วนเพื่อหาทางออกที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการบรรเทา แต่คือการแก้ปัญหาระยะยาวอย่างเป็นระบบให้กับประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่จะต้องรับกับมวลน้ำที่หลากมาอย่างหนักหน่วงนั่นเองค่ะ